แซ่บอีกแล้วแม่เอ้ย โฟกัสจัดอีกยกหลังรู้ข่าวทิดกาโตะเบิกเงินวัด หกแสนบาท หลังเพจ สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว โพสต์ข่าวกรณี อดีตพระกาโตะเบิกเงินวัด หกแสนบาท เพื่อนำไปให้สีกาตองและให้คนกลางนำไปให้สื่อ และมีชาวชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นนับพันข้อความ หนึ่งในนั้นรวมไปถึง โฟกัสจีรกุล ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยข้อความสุดแซ่บว่า ถ้าติดคุกได้กินข้าวฟรีนะคะไม่ต้องหุงเอง มีแฟนๆแห่กดไลค์นับหมื่นพร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นตามมาอีกหลายร้อยข้อความ